อีกหนึ่งจุดที่ได้เห็นกลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันในวันนี้ก็คือบริเวณสกายวอล์กที่แยกปทุมวันนะคะซึ่งทำกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงการสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ที่สกายวอล์กสี่แยกปทุมวันหน้าห้างสรรพสินค้ามาบุญครองกลุ่มคณะจุฬาจัดงานที่ใช้ชื่อว่ารัฐร้าวเราไม่ลืมรัฐและความรุนแรงความทรงจำที่ยากจะลืมเลือนโดยจะนำเสนอเหตุการณ์การสลายการชุมนุมและการใช้ความรุนแรงของรัฐโดยกิจกรรมเริ่มต้นเวลา 17:30 น.ทางกลุ่มได้นำเก้าอี้มาตั้งตามจุดต่างๆบริเวณสกายวอล์กจากนั้นผู้จัดงานได้นั่งบนเก้าอี้และปิดปากมีมือไขว้หลังซึ่งเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการที่สื่อมวลชนถูกตำรวจควบคุมตัวจากการปฏิบัติหน้าที่วันที่ 16 ตุลาคม และถูกจับกุมไปโดยใช้เชือกมัดมือไขว้หลังไว้ผ่านมา 13 วันแต่รัฐบาลยังไม่รับผิดชอบกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงผสมสารเคมีสลายการชุมนุม กลุ่มคณะจุฬายังต่อต้านการใช้ความรุนแรงกับผู้เห็นต่างทุกรูปแบบโดยเฉพาะเหตุการณ์ทำร้ายนักเรียนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพวกเขาจึงทำกิจกรรมนั่งพื้นชู3นิ้วร้องเพลงชาติเพื่อให้คนในสังคมเคารพสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออก ขณะที่กิจกรรมวันนี้เป็นการบอกเล่าความรุนแรงอำนาจรัฐกับการสลายการชุมนุมผ่านประสบการณ์ของผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองเช่นแอมมี่ The Bottom Blues นักร้องจากเหตุการณ์ถูกจับกุม 13 ตุลาคมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขายืนยันว่าถูกจับกุมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และนอกจากนี้ยังเล่าถึงความรุนแรงในปี 2553 การสลายการชุมนุมของกลุ่มนปช.บริเวณแยกปทุมวันทำให้มีคนเสียชีวิตโดยเฉพาะในวัดปทุมวนารามราชวรมหาวิหารถึงแม้เหตุการณ์จะผ่านมา 10 ปีแต่อดีตนักกิจกรรมทางการเมืองมองว่าฝ่ายรัฐบาลยังใช้ความรุนแรงซ้ำๆ
เผลอๆสมัยอภิสิทธิ์ยังมีการเจรจานะตอนยุคอภิสิทธิ์53อะยังมีการเปิดโต๊ะเจรจานะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็ยัง ก็เหมือนผมว่าเหมือน คุณประยุทธ์พยายามซื้อเวลามากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิด ประชุมวิสามัญอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังเป็นการยื้อเป็นการดึงเวลาอยู่มากกว่าครับ
กลุ่มผู้จัดได้ขออนุญาตจัดการชุมนุมในเวลา 17:30 น.ถึง 20:30 น.ซึ่งทางกลุ่มผู้จัดได้เชิญชวนกลุ่มนักเรียนเยาวชนที่ไม่เห็นด้วยกับการสลายการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรมาร่วมชุมนุมในวันนี้เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศไทย